ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ จะมาดูว่าสายอันเนี้ย สายไอ้สายที่เราคล้องหูเนี่ย มีประโยชน์ไหมคะ ประโยชน์อย่างอื่นต่อนะคะ ช่าง อันนี้สายนี้เป็นสายยืดนะคะ ทีนี้ช่างซ่า ช่างซ่าหายางยืดไม่ได้ ช่างซ่าจะจะมา DIY นะคะ เนี่ยค่ะ ยางยืดของอ่าผ้าปิดจมูกนี้เลยนะคะ ทำอะไรได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย อันนี้คือมีประโยชน์ละทีนี้ และทีนี้มีประโยชน์อีกอันนึงนะคะ สายของเขาไปเอาสายเก่าหรือสายใหม่ก็ได้นะคะ สายเก่าหรือสายใหม่ก็ได้นะคะ สายอะมันไม่เปื้อนหรอก แต่เป็นของเราใช้นะคะ อย่าไปเอาของคนอื่นใช้นะคะ แต่ทีนี้ อ่า เสื้ออย่างนี้นะคะ เสื้อนะคะ อ่า พอพอใส่ซิป ใส่ซิปตรงนี้แล้วค่ะ ก็ยังกางไม่ได้นะคะ เรามาใช้วิธีนี้ค่ะ วิธี DIY อ่า สายเดี่ยวให้ลูกค้าค่ะ ที่เปิดง่าย แต่ทีนี้เราไม่มีสายยางยืดนะคะ เราได้สายอันเนี้ยมา DIY นะคะ ตัดให้ได้เท่าเท่ากันเนี้ยค่ะ แต่เรามีตะขอแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือตะขอเกี่ยวเหมือนตะขอเกี่ยวกางเกงในอะค่ะ เนี่ย เราหงายขึ้นนะคะ หงายขึ้น ลักษณะเนี้ย แต่ว่าหงายขึ้นนะคะ ทีนี้มาช่างซ่าจะพามา DIY เอาสายสายเนี้ยนะคะช่างซ่าตัด เอามาข้างหนึ่งค่ะ เนี่ย แล้วทีนี้เราจะเราจะมาทำสายเกี่ยวนะคะ สายเกี่ยวของของตะขอเมื่อกี้เนี่ย โน้ตไว้นะคะว่าตรงไหนมั่ง อันนี้ช่างซ่าเกี่ยวด้านในนะคะ ชิดๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นยางยืดไปเนี่ยค่ะ แล้วก็เส้นที่สองให้ตรงจุดนะคะ เรามาร์กไว้ตรงจุดของฝั่งนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ DIY นะคะ จุด เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แต่ละจุดนะคะ เนี่ย เอาไว้ด้านในนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม สายเนี่ยมีประโยชน์นะคะ เกี่ยวเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เกี่ยวเลยค่ะ เกี่ยวเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ ได้แล้ว เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหมคะ แล้วเสื้อ เสื้อ เสื้อลักษณะนี้ให้ ให้ใส่แบบนี้นะคะ ช่างซ่า DIY ใส่ซิปละ ใส่ซิปแล้วก็ยังเปิดไม่ได้ค่ะ ยัง ยังใส่ไม่ได้ ยังถอดไม่ได้อยู่ดี ช่างซ่า test test ดูแล้วค่ะ แยกออกมาจากจัมสูทเนี่ยค่ะกางเกง แล้วทีนี้พอ พอเราไอ้นี้นะคะ จงใส่ตะขอ ตะขอหลังนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ จะกระชับรูเข้าไปอีกก็ได้ค่ะ เดี๋ยวช่างซ่าจะกระชับรูเข้าไปอีก อันนี้คือ DIY ให้ดูนะคะ
นะต้องติดแน่นอน ต้องตอบมีปัญหานะ
คือ เดี๋ยว นี่แหละค่ะ ง่ายๆนะคะ